สวัสดีครับผมช่างชิดขอนแก่นครับอำเภอเปือยน้อยครับ วันนี้ก็จะเอางานทางร้านของเรามานำเสนอ จะให้ดูลักษณะงานของเรานะครับทำงานของเราส่วนมากเลยนะครับ ส่วนมากเลย ทุกชุดที่ทำมา จะเป็นงานเจียเรียบปัดเงาไม่ว่าจะเป็นงานเลส หรือว่าเป็นงานเหล็กนะครับสำหรับงานไอเสีย แต่สำหรับท่ออากาศ สามารถสั่งได้ครับว่าจะเอา เป็นงานตะเข็บ ตะเข็บเนียนๆอย่างนี้เลยครับ เสมอกันกิ๊บครับ อันนี้จะเป็นงานตะเข็บปัดเงาครับไม่มีดำครับพวกนี้ ไม่ดำครับ แล้วงานของเราสำหรับรุ่นที่บูทเยอะ มีบ่าอย่างนี้ให้ทุกตัวครับ มีบ่าป้องกันไม่ให้ท่อยางหลุดครับมีบ่าให้ทุกชุดครับสำหรับท่ออัดอากาศ อันนี้เป็นท่ออากาศที่เข้าตัวกรองอากาศนะครับ ตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับ ตะเข็บเชื่อมเนียนๆครับสวยๆครับ แต่เราจะทำการปัดปัดเงาครับ ปัดเงาเพื่อไม่ให้มันดำเพราะว่าถ้างานไม่ปัดเงาช่วงแรกที่เรา ส่งไปอ่ะมันจะสวยครับแต่พอใช้งานไปสักพักหนึ่งมันจะดำ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าครับต้องการแบบไม่ปัดเราก็จัดให้ได้ครับ แล้วก็จะมีแบบ ท่อที่เป็นท่อเจียเรียบก็มีเหมือนกันครับ แต่จะอีกราคาหนึ่งจะแพงขึ้นไปอีกครับ ตัวนี้จะเป็น ปลายท่อของเราครับโฉบเฉี่ยวครับโฉบเฉี่ยวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับตั้งแต่เจ้า แรกๆเลยครับทรงนี้ของเรา โฉบเฉี่ยวแน่นอนครับ ตัวอุปกรณ์อันนี้ที่เห็นหมองๆแป้งนะครับอันนี้เป็นแป้งที่เห็นหมองๆครับ ตัวเทอร์โบจะเป็นลักษณะนี้ครับตัวนี้จะเป็นโบ วี จี เอส สองจุดห้า ครับ ชุดนี้ทำการปัดเงาครับ เป็นโบ วี จี เอส สองจุดห้า ใหม่ตำหนิครับใหม่แท้รับประกันหนึ่งปีเต็มทุกกรณีครับยกเว้นรถไปชนมาหรือลูกค้า ตัดต่อดัดแปลงครับผม กรณีเสียหายตลอดอายุการใช้งานครับ สามารถ ส่งของเก่ามาเปลี่ยนฟรีครับ ในรุ่นนี้นะครับ ในรุ่น หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนฟรีทุกชิ้นครับ ส่งของเก่ามาเท่านั้นนะครับ แต่ถ้ามีการตัดดัดแปลงตัดต่อเราไม่รับเคลมครับ แต่มีจำหน่ายครับสำหรับลูกค้าเก่า ครับผม มีปัดเงา งานเลสทั้งระบบครับชุดนี้ สแตนเลสหนาเบอร์สิบครับ หนาสองมิลเจ็ดครับ สแตนเลสหนานะครับ ย้ำเลยว่าเป็นเลสหนาครับ เวลาไปใช้งานถ้ามันเกิดแตกเกิดหักจากการใช้งานติดต่อเข้ามาหาเราครับ เปลี่ยนให้ฟรีครับ ส่งของเดิมมา ตัวเทอร์โบรับประกันหนึ่งปีเต็มครับ ทุกกรณี เทอร์โบรั่ว เทอร์โบพัง เปลี่ยนฟรีครับ หนึ่งปีครับ โบใหม่ตำหนิครับ ทำการเก็บปัดเงาให้เรียบร้อยครับ สวยๆครับ ท่อยางจะเป็นท่อยางผ้าใบครับ ผ้าใบสวยๆครับ ผ้าใบสี่ชั้นครับผม สวยๆเลย งานสายถักก็มีครับ เข็มขัดรัดมีให้เลือกทั้งแบบไดไทเทเนียม แล้วก็แถมไปในชุดจะเป็นแบบนี้ครับ ใครต้องการไดไทเทเนียม สั่งเข้ามาได้ครับ ราคาแล้วแต่ขนาดเบอร์ครับ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งพวกเกจวัด วัดบูท ฝาไทเท ปลายท่อได สั่งเข้ามาต่างหากได้ครับ อุปกรณ์ของเรามีเวกเกตคุมทุกชุดครับ ที่เป็นโบใหญ่ ที่เป็นโบ โบใหญ่คือโบที่อัดบูทได้เยอะนะครับ ไม่ใช่ใหญ่แต่ตัว ถ้าโบใหญ่ของเรามีเวกเกตคุมให้ทุกชุดครับ คุมป้องกันไม่ให้บูทเกินครับผม มีให้ทุกชุด สนใจทักเข้ามาครับ ชุดนี้ก็ส่งลูกค้าเพชรบูรณ์ครับผม ด้านในประกอบเสร็จก็จะส่งลูกค้าร้อยเอ็ดครับ ตรงนู้นประกอบได้ไว้แล้วกำลังเก็บงานแพ็คครับ ตัวเทอร์โบเราก็ลงไว้เยอะครับ รุ่นโบใหม่ครับ โบใหม่เราลงไว้เยอะครับ ท่อยงท่อยางมีเยอะครับ สั่งเข้ามาได้ รับติดตั้งเทอร์โบทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ เอาสติกเกอร์ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ รถเกี่ยวรถอะไรเรารับหมดครับ นี่ก็เป็นงานวางเครื่องครับ วางเครื่องคอมมอนเร็ว ของหกล้อครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วางเป็นสองร้อยสิบครับ remap เบ็ดเสร็จก็ไม่ต่ำกว่าสองร้อยสี่ครับ ใครสนใจงานก็ทักกันเข้ามาครับ ติดตามผลงานทาง Facebook ครับ Facebook เท่านั้นนะครับ หน้าเพจผมไม่ได้เข้าไปตอบนะครับ ย้ำว่า Facebook เท่านั้น สะกดตามนี้เลยครับ เบอร์โทรติดต่อก็จะเป็นเบอร์นี้เลย ติดต่อเช้าและเย็นครับ กลางวันไม่รับสายครับผม ย้ำไว้เลยครับ กลางวันไม่รับสายครับ เร่งงานครับผม Facebook นี้เท่านั้นครับ พิชิตคลินิกยนต์ Facebook เดียวครับ ใครสนใจทักก่อนเข้ามาได้ครับ กำลังติดตั้งกระป๋องครับ นอกสถานที่ก็รับครับ ระยะทางใกล้ไกลเรารับหมดครับ ทั่วไทย ค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตามระยะทางครับผม เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ออกนอกสถานที่ครับผม ติดตั้งให้ถึงบ้านครับ ส่วนมากจะเน้น ส่งทาง บริษัทขนส่งครับ แต่ว่าที่ ขนส่งที่ใกล้อู่คือเขาจะไม่รับเก็บเงินปลายทาง ถ้า เป็นบริการเก็บเงินปลายทางผมต้องไปอีกอำเภอหนึ่ง ก็จะล่าช้านิดนึงครับ ถ้าเป็นปลายทางผมจะ รอยอด จำนวนแล้วค่อยไปส่งทีเดียวพร้อมกันครับ มันจะได้ไม่เสียเวลา เพราะระยะทางค่อนข้างไกลครับ แต่ถ้าเป็น บริษัทที่ ไม่รับ เก็บปลายทางที่อำเภอผมมันมีเลยครับ ส่งเร็วด้วย วันสองวันของถึงแล้วครับ ส่งเช้าเย็นถึงก็มีครับผม ถ้าพื้นที่ใกล้เคียงครับ ของเขาออก สามรอบต่อวันครับ แต่ถ้าเป็นปลายทางนี่ผมต้องวิ่งไปอีกอำเภอหนึ่ง เพื่อทำการส่งบริษัท รถเหลืองเขาครับ รถส้มเขาครับ ครับผม โอเคครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามา รับทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ เดี๋ยว จะลงลิงก์ ติดตามไว้ให้ด้านล่างครับผม ติดตามผลงานทาง Facebook ครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ Facebook ไว้ให้ ถ้าทักเข้ามาทางเพจจะไม่เห็นผลงานของเรานะครับ เพราะเราไม่ได้ลงทางเพจ เพจนั้นคือลูกน้องเก่าเป็นคนเปิด เราไม่ได้เข้าไป ตอบเข้าไป ดูทางเพจครับ เพราะว่า มีเหตุผลหลายอย่างครับผม ครับ โอเคครับ